มาสุงหันบิดอค่ะหันอยู่ยามเดียว ปอกน้องจ้างวิ่งนำคำจึงได้ปอดห้อง ปีมองมองเขา เอาฮือมินเสมาตอดในวันกุนเมืองเอาไว้ หมู่ว่านนั้นใน
อาโลมันนี่ก่อยหมดเลย
เรียบได้เป็น หมู่ว่านใด
หลายคน
หันพี่น้องใดทุ่งมาวเขา
ลุงขังเจ็บขอลูกเขาแล้วลาดลูกเขาแล้ว
อุบลาดกันว่าปอกน้องจ้าง
มันนี่ย่อยหมด
เว้งน้ำคำตีในใน
อาโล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 
ญาหมากลงย่ำลงมาญาใส่เฮือนกวนเมืองหลังคาก่อยยอกย้อย
ทำเล็บ ไอ้น้องเขาละมาเดี๋ยวมาพี่ปุ๋งได้กันไหนเออให้
กวนเมืองอ่อนกันมาด้วย เย่าก่อหัน กอบนั่นแหละอ่ำจ้างขึงลายไหล ตีในในป้อตันอึ่งขือควายเอาไว้หมากลงซึกมันเฮ็ดสังเลมันปี้เฮียงตี้เฮียงวาเอ มือใน ปีนอทั้งหลาย หมากเสียนไหลนี่พี่น้องเขาวุ่นด้วย เฮ็ดสังแล ปอมันตกจากมันเสียนไก เย่าก็ลึงบันหลังเฮือนจื้อนั่นปอลู่เหลียว ปอก่อย อันเฮาข้าห้องว่าอึ่งคือควาย เมืองใดเมืองเฮานี่มันเหย่อมอกาคือ หมากในเพราะมันตกเยาเตียกซ้ำลึกสีนั่นเทียงรู้ก่อนหือดีง่าย ปออ่ำปลายก็จางเอานิกป่านเหมือนกัน เมื่อนาพี่น้องขาหัน มันเฮียงที่เฮียงว่าลงอ่ะ ลึกหมอกกาได้ เอออันไหนลีไม่ใจปุ่นตาพี่น้องเฮา อันอยู่เช้ากินสร้างในพื้นที่เจอในเอาไว้ มันตีมา
อาโลมันนี่ก่อย
ในข้าวยามกลางคืนห้า
หลายคนลุงขังเจ็บขอลูกเขาแล้วลาดลูกเขาแล้ว
กลางวันห้า เผาตีหู้ไหลลองใน
มัน
ปีนอกทั้งหลาย วายวันเมื่อในกุ้ย เมื่อสิบสองโมงสามสิบนาที
ทำเล็บปุ่น
ปีดาวเฮาอันอยู่ที่นั่น
ไอ้น้องเขาละมาเดี๋ยวมาพี่ปุ๋งได้กันไหนเออ
คู่ขิงขาข้าวยาม คู่วันเวลา อันมาเลาเคืองลงเสียปล่อย ตกใส่ที่ในหมอกกาหน้าเทียงรู้ก่อน อันได้ยุ่มยาว่า เตเป็นฮือมินไฟเจ็ดอันมินเพอ กุยกามันมินเลียดป่นตีมันหนาแล อ่ำตันเยืองลีลีห้าเอาตกใส่หลังเฮือนกวนเมืองจึงในหลายเอ ลองเต ปีดอทั้งหลาย ปอมันกว่าตกตีมีน้ำ ตีอุงเมียวในลองเต้มันอ่ำลีเตียกะ กุยกาหมากมานยามเดียวในกว่าตุ้มกว่าหญ้ากว่าเตื้อใส่อีสัง ก่อเตียก ลีโกไว้หมักมันกาปานเหมยยามเดียวใน หญ้าใส่ในอุงก็ยังตึกเตียก ญาเสนอนำก็จัง เตียกเหมือนกัน เมื่อน่ะเฮาคาหัน เพราะว่ามันยาใส่เฮินเตียกเตียกว่าห้า โคห้าเสียนตางห้า ลิ้นหินอันแข็งจังนั้นซ้ำดีเตียกเฮียงหมอกกะหือ ปีน้องหูปันเฮียทั้งหลาย พี่น้องเฮาเมื่อเงาลายนิ่มเศร้าให้ฟัง ให้สติวิริยะกันอีกหนึ่ง อันในอ่ำใจปล่อยทิ้งยองทิ้งยองเลยอ่ำใจปล่อยอันหลู่เล่น กวยกาเปลี่ยนปล่อยหิมสายใจกันดังเทียนเอ แลดับโดซึกมัน ข่าวเดียวคนเมืองเดี๋ยวคนไทยในพื้นที่จะใน เฮ็ด พักกับน้ำพิษจอมก่อเปลี่ยนไรเออ เปิ้นหิมกันเมืองใด เปิ้นแถกถือเมืองใด เกาใครไรปีนี้เกาใครไรหนีจากเมืองขี่ เปิ้นเหียมกันเปิ้นนวดกันเปิ้นต่อยกันในเฮือนเฮาเมียเนอ เผอเป้ก็มันไหลอันในหลวงของเขากุ้ยกาก้นมึงซ้ำไรลู่ไรซุ่มไรตายไรหายอันไรมัดไรเจ็บไรไรเอานิกปานกว่าหลายหลายก็เช่นนั้นเนี่ยเป็นเผอฮะ ปีดอดีฮู้ว่า เป็นคนไทย เย่าก็เป็นเจ้าลอยตางอันเป็นคนเมือง อันมีดังพิธีสัง อันเฮ็ดให้มันสุกสัก เจ้าใน ก็เลยเป็นจุ่มซึกเขียนไอ้เขาแลซึกมัน ยื้อกัน ตึกกัน กุ้ยกะ เอาหมากลงตั้งสองผายสองตั้งเสด็จใกล้ปันเข้ามาในวันนั้นนะ ถามว่าคนเมืองใครห้าคนเมืองใครยาห้าใครหันห้าไอเขาตึกกันซิไหน ยุ่มยามาพี่น้องลอยตาอ้างก็เขาใครหัน พี่น้องใต้ก็เต็มใครหัน กับนั่นแหละมันตุ้มตื้อเฮียงตูเฮียงเจอเฮียงกุล ส่วนให้นาคืนยีจ้อง คืนเตียวเตียวว่า พี่น้องทั้งหลาย เฮาเลยเกลิจึงฮือลา โลหาที่เปียก โลหาที่ไป ตีเลยไปจึงฮือลาไปจึงหือก็ไรอ่ะ หมากปอมันมาเตียกยาเนี่ยอย่าให้มันตกใส่ที่อันเฮาเปียก ถามว่าที่เลยเลยกว่าเฮ็ดซึกเทียนไอ้ห้ามานห้าอำใจจึงนั้น ยามันเป็นนาซึกอยู่ใน ให้คนเมืองเงื่งวีเอาไว้ เพราะว่ามันมีดีๆและปอปอกมานาซึกปังตึกมันก็ได้มีดีกัดเย็นอยู่วันหนึ่งพี่น้องทั้งหลาย หมากโลงเนี่ยมันเฮียง ปอห้อมเตียกเลี้ยงว่าตียางห้าตีวีห้าดีกว่าห้าดีเปียบห้า ปอมันตกได้มันบ่เคยสายากะ พี่น้องเขาด้วยรู้ ปอหลานเหมือนเพียวสนยาก็ไถสนจึงนั้นเอาไว้ คือเดมีสังหลอดหลาจึงในอยู่ใต้สายมากองไฟเจ็ด ใต้คือหมิ่น กำในเฮาคำว่าได้ดีกุนหลง อันพี่น้องขาหันอยู่ย่ามเดียว อ่ำใจว่าเปิ้นเพียวให้ดีสน กวยกาเป็นคือหมินของหมองมัน เอามาลึงมันซึกเก่ากลางนางกุนหลง อันหมายสองในเป็นรองกู้ก้างค่ะ ปัง เปียวหมดปีดาวเขาได้เลยหัน จองมันกวยยอกยอกย้อยดีห้า เหมือนเจ้งหนังเปื้อนเอาผ้าตีสิได้ตีไว้ก็รู้ เออ พอมันเฮียงมาหลัวไผ่เผาเสียแล จัดยื้อจัดยา กานั่นก็ยอพี่น้องเฮาค่ะ กวยลีน่ะเลี้ยวเพี้ยว คำพองเล่มหัวเลี้ยวเพี้ยวเป็นจึงเอ ด้วยลำไม้กิ่งไม้ต้นไม้ เย่าก็หวังไม้ออกมากองกันอยู่จอมเงาเท่านั้นอันในเฮียงถีบของหมากลงตีกุนหลง เว้งกุนลงโหปาง โกก้างเขาลงเอาไว้หลายจุโมงในกุย คาราว่าซึกมันเอาฮือหมินเสไดมาปล่อยหมาก กวนโกก้างเขาได้มันได้สีโก้หนังเก่าในโกก้างเขาลงไว้จึงนั้น ตายก็ลีมตายก็ลีจงเขาดีลาดฮือลา มันตายมันก็มลัดโกก้างตายโกก้างก็มลัด ยื้อกันน้ำตายจงเป็นเจ้าเมียดเสไดสักกันหือพี่น้องเขาขาววนโดยซึกอลองก็มจะ ตีนที่เลตายทั้งสองฝ่ายสองดังอันนั้นเป็นสภาวะของการตึก การซึกเยา เฮือน เฮือนขี่โกก้างห้าเฮือนไตห้า เฮือนพี่น้องรวยห้าเฮือน ซึกห้า อันนี้ก็เป็นดีกุนหลงโหปัง ตบเข้าไปในสวน ตบเข้าไปใน กอไม้ตาบเข้ามาปาในเฮือน ยอกย้อยลีนะอ่ำมีอีสังที่มันตีลือกะ พี่น้องเฮาค่ะ ไก่เป็ดหมูหมาก้น ตื้นเตอ่ำมีอีสังอยู่ไร ตีในได้มันเดเนนอนเยอะก็เตียกเลี้ยง พี่น้องหูปันเฮียนังหลาย เออหันจอดหันเจ ยามเดียวอันเขาเพียวกัน ปอเฮาตัวเอาหัน สังปีมายอกย้อยหมกกันนั่นเอ กวยเด้ยอกย้อยเด้ มันอ่ำมีเคลื่อนหลังเหล่านี้มันลีอยู่กะ ตาไก่อยู่ห้า ตาแมวอยู่ห้าตาหมูอยู่กวยยัง อยู่อมไร เพราะเป็นคนที่เฮ็ดหืออยู่ลา ปีนอกทั้งหลายที่ในก็อ่อนกันมุ่นด้วย ฮะเลหูหัน กอบนั่นแหละ ซึกมันตื้นสืบคัดเจอเส ตาหิมอำนั้นก็ตาทิ้งอำนั้นก็ตาซิมสายใจซึกโกกัง ลองหิมสายใจกันในมันตื้นตีมีสิบกว่า ตามันตียอมปันเก่ากลางจะในมีอาณาอ้อจาตาตึกตาเตียนเส ปีกอึดหนีจากเรียนนินไต้ขี่เมืองได้ปอดของนั้นมันตื้นตีอ่ำย่อมไหลตีในเฮาตื้นตีได้คู่กันจึงนั้นเอาไว้ สังโกกัง เป็นซึกลองยื้อย่อมตายเหมือนนังตึกกันมาเหลือนไป อ่ำหันตายสีก้อมเปียในพื้นนี้ ปอเป็นซึกอลองแก่ตี กัดตีอ่ำตายตีปอไหนเด้อย่าวิว่าเมืองได้ปอของไว้ล่ะ ตีซิมไรว่าเมืองได้ปอจานแห่งลูกก่อนสังว่าเขาหมอตาย ปีน้องโหปันแห่ทั้งหลาย มันตื้นตีอ่ำปล่อยไว้ อยู่ดีแล้วก็ตื้นดีไลเหลียวเพี้ยว ก้อยกวนปัง ลองในแน่นอนเตียดโตเตียกเลี้ยง ปีน้องโหปันแห่ทั้งหลาย อันนี้ก็สองหูข้อข่าว หนึ่งก็มาแล้วคือหมินยำดีน้ำคำ สองก็มาแล้วคือหมินตบตีกุนลง เคียดเฮาป่าไม่ถึงคือยอกย้อย โกกางก็เรียกกวยอยู่กุย ฝากแชร์เป็นพีรายการเมืองสุงค่ะ